นี่เลย ชิ้นละสิบห้าค่ะ โอ้
สิบห้าครับ หนู หนูมาก่อนเลยครับผม
แล้วต้องกินมะพร้าวกันด้วยนะ
แมวนะ
เออแมวอ่ะ
ดีนะเป็นแมว
จ้ะ
อ่าคุณป้าคุณป้า ครับครับป้า
อืม อร่อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดแดงนะคะอำเภอพระพุทธบาทนะท่านผู้ชมจังหวัดสระบุรีเนาะก็วันนี้เรามีร้านอาหารเด็ดมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นร้านนี้เลยค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ ของเฮียอ้วนนะท่านผู้ชม ตอนนี้คือกำลังฮอตมากเลยนะคะ ก็ไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะคะ การทำการขายนะคะของพี่เขานะคะ ไปเลยจ้า นี่ค่ะท่านผู้ชม ร้านนี้เลยค่ะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ ของเฮียอ้วนนะคะ สูตรเมียเฮียอ้วนเด้อนี่นี่นี่เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะนี่นี่นี่แล้วก็ดั้งเดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยพี่เขาจะขายเป็นอ่าร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ อืมน่าทานมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะท่านผู้ชม นี่นี่นี่กำลังทำเลยนะคะ นี่ค่ะ การทำจะเป็นสไตล์แบบชิ้นกลมๆแบบนี้นะ เนี่ย แบบแบบนี้นะยังยังไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เหมือนใครนะท่านผู้ชม พี่อ้วนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับผม
กำลังทำเลย
พี่พี่เดี๋ยวผมเขียนให้
เป็น ท่านผู้ชมคือที่ร้านของพี่เขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบบัตรคิวนะคะ อืม พี่อ้วนเปิดร้านกี่โมงคะพี่
สี่โมงเย็นครับผม
สี่โมงเย็นถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะพี่
ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วครับ
โอ้ยทุ่มครึ่งก็หมดแล้วค่ะ ชิ้นเท่าไหร่คะพี่ใหญ่ๆแบบเนี้ย
สิบห้าบาทครับผม
สิบห้าบาทเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสิบห้าบาทเนี่ย ชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบสไตล์แบบนี้นะคะ มะพร้าวเน้นๆนะคะ นี่เลย ชิ้นละสิบห้าค่ะ โอ้ อันนี้คือขายวันอะไรบ้างนะคะพี่
วันวัน
จันทร์
จันทร์อังคารพุธพฤหัส
กับ ที่เนี่ยเหรอ
อ๋อที่นี่จันทร์พฤหัส
จ้ะ จันทร์พฤหัส อืม สองวันค่ะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็ เขาเรียกว่าคลองถมกล้วยๆ วันอังคารกับวันศุกร์
อาทิตย์
อาทิตย์ โอเค
วันพุธสุดราชาโอนโต
จ้ะ
ครับผม ครับผมไม่นานเกินรอครับผม อยู่ที่ที่นี่ฮะ
เป็นบัตรคิวนะคะ เป็นแบบมะพร้าวเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยคือแบบ
ครับ
มันเต็มเต็มคำนะคะ สิบห้าบาท แล้ววันนี้เราก็จะไม่พลาดนะคะ ที่จะสั่งซื้อเนาะ แล้วก็ทางด้านนู้นจะเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ นี่
สี่ ได้แล้วครับเนี่ย
อันนี้นี่ใช้เวลานานไหมพี่
สิบนาทีครับผม
สิบนาที อืม ประมาณสิบนาทีนะคะ
สามพันครับให้นะฮะ
กลับไปกลับมานะคะ
สี่ห้าห้าสิบนะครับผม ตอนห้าสิบห้า ที่นี่ฮะสามนะ ครับผมครับผม
ตอนนี้บัตรคิวไปที่ห้าสิบแล้วนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเปิดให้ดูตอนนี้ คิวไปที่ห้าสิบแล้วนะคะ ห้าโมงยี่สิบเอ็ด
ตอนออก
ตอนนี้มีแฟรนไชส์หรือยังคะพี่
อ๋อมีครับผม
เล็งหรือยังเล็งแล้วเนาะ มีแล้ว
เริ่มมองนะครับมีลูกค้ามาถามเยอะครับ
โอเค จ้ะ ก็คือติดต่อพี่ได้ทางเพจใช่ไหม
ครับผม
เพจเฮียอ้วนเลยนะคะ เป็นชื่อนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ให้ท่านผู้ชมให้เขาไปกดสอบถามกันนะคะ นี่อันนี้ได้แล้วค่ะ เหลืองๆ อืม นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มะพร้าว
รอคิวครับพี่ ป้าคิวที่ไหนครับนะ สี่เก้าอ๋อสักครู่นะครับ เตานี้ครับคุณป้า
พี่อ้วนใช้เป็นมะพร้าวจากสวนไหนคะ
ดำเนินสะดวกครับผม
โอ้ยดำเนินสะดวกค่ะ
แล้วรถจะไม่ให้ไปหาแดดตรงนี้เขาไปแล้ว
โอ้แล้วขายปั่นด้วยนะต่อยอดได้นะ
จ้ะ
ขายสองพันให้พันเลย พูดอะไรไม่ให้จะเอาเข้าตามใจ
พี่อ้วนมะพร้าววันละกี่โลเนี่ย ตัวเนี้ย
ห้าโลครับ
อ๋อ
ครับผม
ให้ห้าบาทลูกก็มาส่งให้
นี่นี่ครับ สิบห้าครับ ครับ
ชิ้นละสิบห้านะคะ ใหญ่นะคะท่านผู้ชม
ได้ได้ครับ รับบัตรคิวไปก่อน เอ่อสี่หกถึงอยู่สุด ได้พี่
ตัวเตามันก็จะร่อนเลยนะคะพี่ ไม่ต้องทาอะไรเลยเหรอคะ
ไม่ต้องทาอะไรครับ
อืม
ไม่ต้องใช้น้ำมันนะ
จ้ะ แฟรนไชส์นี่ได้ครบชุดไหมคะพี่อ้วน
ชุดไหมจานกระจาย
ครบชุดไหม
ครบครับผม
โอเคค่ะ
ไม่ว่าแล้ว ว่าแล้วหลัง ต้นไม้นั่นเลยไปตัดเนี่ย ต้นไม้หน้าบ้านเลยเนี่ยของใหญ่เลย
นี่ค่ะ อันนี้
เขาจัด จัด
มะพร้าวเป็นชิ้นๆเลยค่ะ
เอ๊ะของหนูได้ยังเนี่ยอันน่ะ อะ
อ่าของหนู ของหนูมาก่อนเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวลืมอีกด่าผมอีก
ป้าเคยทานหรือยัง
แมวรู้เปล่าซื้อไปวันนั้นแมวละมัวกิน
ทานแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างคะป้า มะพร้าวอ่อนเลยเนาะอร่อย
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
อืม
คิดดูอร่อยไม่อร่อยขนาดแมวยังกินเลยคิด
โอ้
แล้วมันกินมะพร้าวกันด้วยนะ
แมวนะ
เออแมวอ่ะ
ดีนะเป็นแมว สั่งได้นะครับ ไม่นานเกินรอนะจ๊ะพี่
เราได้คิวที่ห้าสิบสามค่ะ นะคะ
สี่นะครับ หกสิบบาทครับพี่ พี่คิวที่เท่าไหร่ครับ สักครู่ครับผมตอนนี้สี่สิบเจ็ดอยู่ฮะแป๊บนึงนะ เอาคุณป้าคุณป้า ครับตอนคุณป้าสิบ ห้าครับนะครับ ได้แล้วครับอ่าตอนคุณป้าสิบบาท เก้า ขอบคุณมากครับคุณป้า เท่าไหร่นะ อ่า
เป็นบัตรคิวนะคะท่านผู้ชมก็
อ่าสิบห้าบาท
รอไม่นานเนาะ ก็คือสั่งไว้ก่อนแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งก่อนนะคะเดี๋ยวไปเดิน เพราะว่าที่เนี่ยของทองของทานก็เยอะอยู่นะ ถ้ามาก็สั่งไว้นะคะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวก่อนเนาะแล้วค่อยมาเอานะคะ
มีผักซื้อเนี่ยขนม บ้าบิ่น
กี่อัน เป็น กี่อัน
อ่าตอนนี้ห้าสิบ
ใกล้แล้ว
พี่ที่ไหนอ๋อ กี่เดือนพี่ กี่เดือน
เอาสามชิ้น
สามชิ้น เอาพี่ สี่สี่โอเคโอเคผมแก้ให้ ห้าสิบครับ ห้าสิบนี่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบนี่พอดีแล้ว ห้าสิบสามชิ้น โยนให้ผมมา ครับพี่ครับพี่ กู้ครับพี่ อ่า
เจอฉันแล้วใช่ไหม ให้พี่ชิมมั่ง ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละสิบห้าบาทจ้ะพี่
อ่าพี่สองชิ้น
เป็นบัตรคิวนะพี่ ต้องจองเลยจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองชิ้นนะพี่
สาม
สามชิ้นนะครับคุณพี่ ครับผม
สูงสุดวันนึงนี่ประมาณกี่คิวอะพี่อ้วน
มั่วไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้กี่คิวไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ดูเลย
เป็นร้อยเลยเนาะ จ้ะ
สี่สิบบาทครับพี่
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนของเฮียอ้วนนะคะ คือแบบหืม ความมะพร้าวอ่อนๆนะคะ แล้วก็นุ่มๆ อันนี้คือแบบใหม่ๆเลย เนี่ยนะคะ คือแบบยืดมากเนี่ย อันนี้จะร้อนๆนะ ร้อนๆก็จะแบบนุ่มๆแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเซ็ตตัวอีกนะ ด้านนอกคือกรอบๆ เนี่ยท่านผู้ชมดู ร้อนๆเลยแล้วดูควัน เป็นมะพร้าวจากดำเนินสะดวกนะคะ น่าทานมากเลย ขายทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ตลาดแดงนะคะ นี่ ไปจ้ะ คำแรก อืม อร่อย อืม แป้งคือนุ่มมาก มะพร้าวคือแบบ อืม อ่อนเวอร์ ข้างนอกคือกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในเนาะ ค่ะ อืม อร่อยมาก หลังร้านเลยท่านผู้ชม เข้ามาใกล้หน่อยก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นี่นี่
โอ้โหเนี่ยผมว่า ร้อนหมดเลยพี่
หน้าร้านคือขายโคตรดีเลยท่านผู้ชม นี่ แผนขึ้นเลยค่ะ โอเคค่ะ นะไปต่อค่ะ อืม อร่อย คือตัวแป้งเขาเนี่ย จะแบบเนี่ย จะเหนียวเหนียวนุ่มๆ อร่อยมาก ชิ้นละสิบห้านะท่านผู้ชม อืม สิบห้าบาท เนี่ยเนี่ยชิ้นแบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย สิบห้าบาทนะ อร่อยมาก ค่ะท่านผู้ชมสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานขนมบ้าบิ่นนะคะมะพร้าวอ่อนเนาะของเฮียอ้วนเนาะก็มาได้เลยนะคะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะพี่อ้วนเนี่ยจะเปิดร้านตั้งแต่ บ่ายสามโมงนะคะถึงประมาณทุ่มเนาะก็หมดแล้วนะคะเพราะเป็นบัตรคิวเนาะพี่ก็ทำก็ทำประมาณนี้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะอร่อยมาก